แย่แล้ว
นี่ นี่ ลั่วกู่เสียเป็นขอบเขตปรมาจารย์เทวะขั้นที่เก้า แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งภายใต้อาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ เป็นไปได้ยังไง หรือว่า มู่ซวนหยิน
เจ้ากำลังรนหาที่ตาย เจ้า เจ้าเป็นใครกันแน่ อันดับหนึ่งภายใต้อาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์มีฝีมือแค่นี้หรอ
อะไรกัน ขอบเขตปรมาจารย์เทวะขั้นที่สิบ บุรพาทิตของเราซ่อนคนแบบนี้ไว้มาตลอด
ข้า ลั่วกุเสีย จะแพ้ให้กับเจ้าได้ยังไงกัน ลวกกุเสีย อันดับหนึ่งในบุรพาทิศ ที่แท้ก็มีฝีมือแค่นี้เอง
เจ้า
ข้าบอกแล้วไง ถ้าบังคับให้ข้าลงมือ จะไม่ใช่แค่สามนิ้วแล้วนะ แต่เป็นมือข้างเดียวของเจ้า ว่ามา จะตัดมือซ้าย หรือตัดมือขวา
มู่สวนหยิน ถ้าเจ้ากล้า ข้าจะต่อสู้กับอาณาจักรลำนำหิมะจนตาย
ราชินีแห่งอาณาจักรลำนำหิมะ ลวกกูเสียไม่ใช่คนธรรมดา เมื่อพ่ายแพ้แล้ว ก็จงให้อภัยความโกรธของนางเถอะ ข้าคิดว่า หลังจากนี้นางคงจะไม่รุกล้ำอาณาจักรลำนำหิมะอีกแล้ว
ผู้อาวุโสมู่ เบื้องหลังของนางคืออาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ หากเป็นศัตรูกับอาณาจักรลำนำหิมะก็ไม่ใช่เรื่องดี ในเมื่อจักรพรรดิเทพทั้งสองขอร้อง ข้าก็ต้องปฏิบัติตาม
ลวกกูเสีย ราชินีแห่งอาณาจักรลำนำหิมะมีจิตใจกว้างขวาง ให้อภัยความผิดที่เจ้ารุกล้ำดินแดน อนุญาตให้เจ้าจากไปได้ เช่นนั้น ความแค้นระหว่างเจ้ากับอาณาจักรลำนำหิมะ และหยุนเช่อก็เป็นอันสิ้นสุด ห้ามมีเรื่องกันอีก
ข้า ลวกกุเสีย ขอยอมรับความพ่ายแพ้ พวกเจ้า ศิษย์ อาจารย์ จำไว้ให้ดี
ลวกกูเสีย ข้าขอเตือนเจ้าว่าอย่าหลงผิดไปมากกว่านี้ รีบไปซะ
ฮึม
เจ้า
แย่แล้ว พี่ป๋อหยุน พี่ป๋อหยุน ท่านไม่เป็นอะไรนะ
บาดเจ็บนิดหน่อย ไม่เป็นไร ผู้อาวุโสโลกกุเสีย เช่นไหนถึงทำเรื่องที่น่ารังเกียจเช่นนี้ได้
น่ารังเกียจ
ลั่วกุเสีย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ